สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ฟังก็คงจะทราบว่าในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ชาติตะวันตกเข้ามามีบทบาท แล้วก็มีอำนาจมีอิทธิพลต่อประเทศสยามเรานะคะ และคนเหล่านี้มักจะทำกริยาท่าทางดูถูกเหยียดหยาม มีอยู่กรณีหนึ่งที่ทูตฝรั่งเศส ถีบข้าหลวงไทยตกบันไดจนถึงเสียชีวิตค่ะคุณผู้ฟัง ข้าหลวงคนนั้นก็คือหม่อมราโชไทย หม่อมราโชไทยมีนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์กระต่าย เกิดในปลายรัชสมัยของพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง บิดาของท่านได้นำท่านไปถวายตัวกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ขณะที่รัชกาลที่สี่ดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ามงกุฎ และเมื่อเจ้าฟ้ามงกุฎทรงผนวชแล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ท่านได้เปิดการเรียนภาษาอังกฤษขึ้น และเป็นครั้งแรกที่วัดบวรก็มีมิชชันนารีเป็นผู้สอน มีคนหนุ่มหัวก้าวหน้าอยู่ในตำแหน่งสำคัญในราชการขณะนั้นหลายคนมาเรียน หม่อมราชวงศ์กระต่ายก็ร่วมเรียนด้วยอยู่คนหนึ่ง จนสามารถเป็นตัวแทนเชิญกระแสรับสั่งของเจ้าฟ้ามงกุฎไปเจรจากับชาวต่างประเทศได้เป็นอย่างดี และเมื่อเจ้าฟ้ามงกุฎขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หม่อมราชวงศ์กระต่ายก็ได้รับพระราชอิสริยยศเป็นหม่อมราโชไทย และในปีพ.ศ. 2400 รัชกาลที่ 4 ได้ส่งคณะราชทูตไทยอัญเชิญพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการไปถวายสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ในนั้นก็มีพระยามนตรีสุริยวงศ์หรือชุ่มบุนนาคเป็นราชทูต เจ้าหมื่นสรรพเพทภักดีหรือเพ็ญเพ็ญกุลเป็นอุปทูต เจ้าหมื่นมนเทียนพิทักษ์หรือด้วงเป็นตรีทูต หม่อมราโชไทยเป็นล่ามของคณะทูต ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับการต้อนรับจากอังกฤษเป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ฟัง จากการไปอังกฤษในครั้งนั้นกลับมาหม่อมราโชไทยก็ได้เขียนนิราศลอนดอน และหมอบัตเลซึ่งเป็นมิชชันนารีอเมริกันก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์นำไปพิมพ์จำหน่ายค่ะ ซึ่งก็ได้ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นการซื้อขายลิขสิทธิ์ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ จากนั้นอีก2 ปีถัดมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หม่อมราโชไทยเป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาลต่างประเทศคนแรกของไทย ต่อมามีเรื่องที่บาทหลวงฝรั่งเศสผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดยวนสามเสนเกิดปะทะคารมกับลูกวัดของตัวเอง แต่เผอิญว่าลูกวัดผู้นั้นเป็นข้าราชการก็คือพระยาวิเศษ ซึ่งไปเข้ารีตถือคริสต์ บาทหลวงจึงไปฟ้องมองซิเออร์กาเบียนออบาเร ทูตฝรั่งเศส ว่าข้าราชการไทยดูถูกคนฝรั่งเศสและก็ศาสนาของฝรั่งเศส มองซิเออร์อบาเรจึงมีหนังสือกราบทูลพระเจ้าอยู่หัวให้ลงโทษพระยาวิเศษ แต่พระเจ้าอยู่หัวให้นำเรื่องนี้ไปฟ้องร้องในศาลต่างประเทศ เพราะชาวต่างประเทศมีสิทธิสภาพนอกอาณาเขตไม่ต้องขึ้นศาลไทยอยู่แล้ว เมื่อเรื่องนี้ไปถึงการพิจารณาของศาลต่างประเทศ ทั้งโจทก์และก็จำเลยก็ปะทะคารมกันอีก ต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันว่าอีกฝ่ายพูดโกหก บาทหลวงก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ วิ่งออกจากศาลไปฟ้องทูตของตนอีก มองซิเออร์บาเรกลายเป็นฟืนเป็นไฟไปด้วย ทำหนังสือไปกราบทูลพระเจ้าอยู่หัวอีกครั้งว่า ไม่มีความจำเป็นจะให้ศาลพิจารณาเรื่องนี้แล้ว เพราะพระยาวิเศษได้ดูถูกบาทหลวงฝรั่งเศสต่อหน้าศาล ซึ่งเป็นการดูถูกเกียรติศักดิ์ของชาติฝรั่งเศส ขอให้ถอดพระยาวิเศษออกจากตำแหน่งและลงโทษอย่างสาสม พร้อมทั้งยังบังอาจเสนอให้ตั้งมองซิเออร์ลามาส คนฝรั่งเศสทำหน้าที่แทน เขียนเสร็จก็ยื่นหนังสือให้มองซิเออร์ลามาสถือหนังสือไปเข้าเฝ้าด้วยตัวเองในกลางดึกของคืนนั้น มองซิเออร์ลามาสรับราชการอยู่แล้วนะคะคุณผู้ฟังโดยมีตำแหน่งอยู่ในกองทหารรักษาพระองค์ จึงสามารถเข้าวังหลวงได้ในยามวิกาล แต่ก่อนที่มองซิเออร์ลามาสจะเข้าไปก็ได้แวะไปดื่มเหล้าย้อมใจก่อน ซึ่งขณะนั้นพระเจ้าอยู่หัวเพิ่งหายประชวรกำลังสดับพระสงฆ์แสดงธรรมเทศนา ทรงเห็นว่ามองซิเออร์ลามาสอยู่ในอาการเมาจึงให้กลับไปก่อน รุ่งเช้าค่อยมาใหม่ แต่มองซิเออร์ลามัสไม่ยอมกลับและขึ้นเสียงแสดงกริยากักขระหยาบคาย จึงรับสั่งให้ทหารหิ้วตัวออกไป ทำให้มองซิเออร์ลามัสอับอายขายหน้ามาก รีบกลับไปฟ้องมองซิเออร์บาเรอีก ทูตฝรั่งเศสก็ทำหนังสือยื่นถวายอีกครั้ง มีใจความว่าเขาจะกลับไปฝรั่งเศสเพื่อกราบทูลให้พระเจ้าจักรพรรดินโปเลียนทรงทราบ และระหว่างที่เขาไม่อยู่นี้จะมอบให้นายพลเรือผู้คุมกำลังอยู่ที่ไซ่ง่อน มาเป็นผู้ดูแลรักษาผลประโยชน์ของคนฝรั่งเศสในกรุงเทพแทน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงมอบให้หม่อมราโชไทยเป็นผู้ไปชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศาลต่อมองซิเออร์บาเรที่สถานทูตฝรั่งเศส เมื่อไปถึงหม่อมราโชไทยแจ้งประสงค์ว่าจะมาพูดเรื่องอะไร มองซิเออร์บาเรก็ไล่ให้ออกไปพ้นสถานทูต หม่อมราโชไทยพยายามที่จะอธิบาย มองซิเออร์บาเรทูตผู้กักขระก็กระชากเครื่องยศของหม่อมราโชไทยทิ้งขว้างแล้วก็จิกหัวเหวี่ยงหม่อมราโชไทยตกบันไดสถานทูตลงมา ซึ่งก็มีข่าวว่ามองซิเออร์บาเรใช้เท้าถีบลงมาด้วยค่ะคุณผู้ฟัง หม่อมราโชไทยต้องบอบช้ำนอนป่วยอยู่หลายวันจนกระทั่งถึงอนิจกรรมในวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2410 ซึ่งขณะนั้นมีอายุได้เพียง 47 ปีค่ะ เรื่องนี้ทางการไทยไม่สามารถทำอะไรทูตฝรั่งเศสได้ แต่หมอบัตเลไม่ปล่อยไปเปล่าๆนะคะ ได้นำไปตีแผ่ในบางกอกรีคอร์เดอร์ ประณามการกระทำอันต่ำช้าของมองซิเออร์อบาเรว่าเสียแรงเป็นถึงทูตของสมเด็จพระจักรพรรดินโปเลียน ผู้ทรงพระปรีชาเลิศล้ำของทวีปยุโรป หากทรงทราบเรื่องนี้ถึงพระเนตรพระกรรณก็ต้องทรงกลิ้วเป็นแน่ ความจริงกรณีพิพาทของเจ้าอาวาสกับลูกวัดของตัวเอง เป็นอำนาจของบาทหลวงที่จะลงโทษได้อยู่แล้ว หาใช่กิจของทูตที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยไม่ ทั้งการทูลขอให้ถอดข้าราชการนั้น อาศัยข้อใดในสนธิสัญญา ทั้งการกระทำเยี่ยงสัตว์ป่าต่อหม่อมราโชไทยผู้เคยอยู่ในคณะราชทูตไปจำเริญทางพระราชไมตรีกับพระราชสำนักควีนวิกตอเรีย เป็นที่เคารพนับถือของชนทุกชั้นทั้งไทยเทศ เป็นผู้ดำรงความเป็นธรรมและซื่อสัตย์จนได้รับยกย่องและเห็นชอบจากสถานกงสุลต่างๆ ให้เป็นอธิบดีศาลต่างประเทศ และยังเป็นเชื้อพระวงศ์อีกด้วย พฤติกรรมเช่นนี้เป็นความประพฤติที่มีแต่คนฝรั่งเศสเท่านั้นที่สามารถแสดงออกได้ มองซิเออร์บาเรกลับไปฝรั่งเศสปีกว่าก็กลับมาอีกค่ะคุณผู้ฟัง โดยเป็นทูตอัญเชิญพระราชสารของพระจักรพรรดินโปเลียนที่ 3 มาถวายรัชกาลที่ 4 พร้อมพระแสงกระบี่จารึกอักษรว่าของพระเจ้าจักรพรรดิฝรั่งเศสถวายพระเจ้าแผ่นดินสยาม และพระแสงกระบี่อันย่อมมีอักษรจารึกว่าของพระยุพราชกุมารฝรั่งเศสถวายพระยุพราชกุมารสยาม ถวายเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ด้วยแต่ก็ไม่ทิ้งนิสัยเดิมนะคะ และก็ในช่วงปีพ.ศ. 2410 นั้นยังมีการสะสางปัญหาเขตแดนสยามกับอาณานิคมของฝรั่งเศสในอินโดจีน มองซิเออร์บาเรมีความขุ่นเคืองพระยาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค สมุหกลาโหมในตอนนั้น ซึ่งเป็นกรรมการปักปันเขตแดนด้วยและขัดขวางการเอาเปรียบของฝรั่งเศสมาตลอด จึงทูลให้พระเจ้าอยู่หัวถอดพระยาศรีสุริยวงศ์ออกจากคณะกรรมการชุดนี้ แต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงโปรดที่จะถอดออก มองซิเออร์อบาเรก็ไม่ละความพยายามวันหนึ่ง ทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จกลับจากพระอาราม จึงไปยืนเกรดูมองซิเออร์ลามาตฝึกทหาร ดักจะเข้าเฝ้า พระจอมเกล้าทอดพระเนตรเห็นก็รับสั่งถามว่ามีธุระอันใดจึงมายืนอยู่แถวนี้ ก็เลยไปเข้าทางมองซิเออร์อบาเรยื่นข้อเรียกร้องให้ถอดพระยาศรีสุริยวงศ์อีกครั้ง ทั้งยังบังอาจทูลขู่ว่าถ้าไม่โปรดให้เป็นไปตามที่เขาประสงค์แล้ว เกรงว่าสัมพันธไมตรีอันดีของสยามกับฝรั่งเศสอาจจะขาดสะบั้น สงครามจะเกิดขึ้นเป็นแน่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมิได้ตรัสตอบแต่อย่างใดเสด็จเข้าพระราชวังไป หมอบัตเลเจ้าเก่าทราบเรื่องนี้จึงไม่ปล่อยไป ตีแผ่ในบางกอกรีคอร์เดอร์ทันที พร้อมแสดงความคิดเห็นว่า เมื่อพิจารณาการกระทำผิดวิธีการทูตของมองซิเออร์อบาเรครั้งนี้ เราจะไม่รู้สึกประหลาดใจเลยว่ามองซิเออร์อบาเรจะไม่พยายามอย่างที่สุดที่จะผันแปรเรื่องนี้ให้เป็นว่า ในหลวงทรงหยามเกียรติของพระเจ้าจักรพรรดินโปเลียนเข้าให้แล้ว ซึ่งเป็นสาเหตุอ้างเพื่อทำสงครามกับประเทศสยาม เพื่อฝรั่งเศสจะได้ส่งกองทัพมาถอดถอนเจ้าพระยาอัครมหาเสนาบดีให้ออกไปพ้นทาง และจะเป็นเหตุอ้างเพื่อยึดครองประเทศสยามต่อไป การที่มองซิเออร์อบาเรขอต่อในหลวงที่หน้าพระบรมมหาราชวังนั้น เปรียบได้ชัดๆเหมือนกับการขอตัดแขนขวาของรัฐบาลออก มิหนำซ้ำยังเป็นการขอให้ควักลูกตาขวาและอุดหูทั้งสองข้างของรัฐบาลแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมอยู่อีกด้วย การตีแผ่ของบางกอกรีคอร์เดอร์ครั้งนี้ มองซิเออร์อบาเรจึงไม่กล้าขัดขวางคณะกรรมการปักปันเขตแดนอีกต่อไป แต่หันมาฟ้องหมอบรัดเลย์ในข้อหาหมิ่นประมาทต่อศาลต่างประเทศ คดีนี้เป็นคดีครึกโครมแห่งยุคทั้งฝรั่งและไทย ต่างเอาใจช่วยหมอบรัดเลย์อย่างพร้อมเพรียงกัน กงสุลอังกฤษรับเป็นทนายให้จำเลย อีกทั้งผู้พิพากษาในคดีนี้ก็คือมิสเตอร์เจเฮมฮูด กงสุลอเมริกันคนสัญชาติเดียวกับหมอบรัดเลย์ แต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ไม่โปรดให้เรื่องนี้ต่อความยาวสร้างความโกรธแค้นให้ทูตฝรั่งเศสอีก แค่นี้ก็คงจะเพียงพอแล้วจึงทรงห้ามข้าราชการที่รู้เห็นเหตุการณ์ไม่ให้ไปเป็นพยานในศาล ผลจึงปรากฏว่าศาลได้ตัดสินให้หมอบรัดเลย์เป็นฝ่ายแพ้คดี เพราะหาพยานมายืนยันเรื่องที่เขียนไม่ได้เลย และยังถูกปรับให้ชดใช้ค่าเสียหายแก่มองซิเออร์อบาเรเป็นเงิน 400 เหรียญอเมริกัน ซึ่งชาวต่างประเทศและก็ชาวไทยต่างก็เรี่ยไรกันออกค่าปรับให้แทนจำเลย และเมื่อเรื่องราวสงบแล้วพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานเงิน 2,000 เหรียญให้หมอบรัดเลย์เป็นค่ายาและค่ารักษาข้าราชการฝ่ายใน แต่กระนั้นหมอบรัดเลย์ก็เกิดอาการน้อยใจ หยุดออกบางกอกรีคอร์เดอร์ไปเลย โดยฉบับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2410 เป็นฉบับสุดท้ายค่ะคุณผู้ฟัง นี่คือเรื่องราวความอหังกาของทูตฝรั่งเศส ซึ่งแสดงออกถึงความไม่ให้เกียรติคนไทยแม้แต่พระเจ้าอยู่หัวนะคะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ